ที่จะเข้าผ่านพวกนี้ไปได้ถึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ต้องเข้า
ครับ
พวกนี้เป็นพวกเสนาคอยเฝ้าอ่ะคอยดูประตูพวกเนี้ย เรียกไปว่าเอาไว้ประตูก็ไม่มีรถ <laughs> เส้นเท้าสักเทวราชสยามเทวาธิราชเนี่ยอยู่หน้าทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผม
คอยเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งนั้น
อยู่นาน
ให้เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่บ้างก็ได้
ครับครับ
จะทำเป็นห้องพักของเจ้าหน้าที่บ้าง
ครับ
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาปีนี้ก็ ไปตชด
ครับ
15ฝ่าย
อ่าภูธร
ภูธร 15ทาง
15ครับ
ผู้การแหลมเขาส่งมา
ครับ
คือเขาให้อยู่ทั่วประโยชน์ที่
ผาแดง
ป่าแดง2
ร้าน
ที่ปลันอิน2 อยู่ที่
ครับที่
อยู่ทั่วไป
บาทอานนท์2
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็แข่งละ2 2 2 2 2 ของเราก็มีเจ้าที่นะตอนนี้
ป่าไม้ด้วยครับป่าไม้เขาก็ลาดตระเวนอย่างเดียว
ป่าไม้
ครับ
เขาก็ทำอย่าง <coughs> ของเราอยู่เขาต้องการให้ ไปแล้วก็ทำให้
ดูงานเราให้เรียบร้อย
ญาติโยมเข้ามามัน
มั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
อย่างไปผ้าแดงอย่างนี้ <coughs> ต้องมีตำรวจมีอะไรเข้าไป เขาส่งเข้ามา แล้วก็ ถ้าตรงนี้มันว่างเราก็ทำให้ที่เขาพักซะ
ครับทำที่พักแน่นอนปู่เนาะ
ที่อยู่กัน
ครับ
บางทีก็พวกติด ไอ้นั่นมามันก็
ไม่สะดวก
ไม่สะดวกบางทีก็
ครับ
เก็บพวกเครื่องยุทโธปกรณ์บ้าง
ครับอาวุธบังอะไรบ้างครับผม
พวกปืนพวกอาวุธบ้างก็ต้องมีติด
ครับครับ
มีกุญแจสายเก็บตรงนี้มันต้องมี
ครับผม
ตรงนี้ถ้าไม่มี
เดี๋ยวเรามาปรับปรุงไว้ตรงนี้กัน กันเป็นป่าเชื้อรา
ถ้ <coughs> าไม่มีเลยมันได้ ดูตรง
เนี่ยนะฮะ
ของตรงกลางก็ได้
นะครับตรงกลางนะศูนย์นู่นนะครับ
แล้วเปิดประตู
ครับ
ขอช่างวัดทำได้เลยนะพ่อขอช่างวัดทำเลยนะครับ
เราต้องพักได้หลายคน เพราะตรงนี้เราไม่ได้ขายอาหารนะ
ครับ มันจะเป็นเฉพาะมีอาหารก็มีเฉพาะมาม่าเครื่องดื่มพวกน้ำ
ก็เดี๋ยวช่างวัด
มีเท่านั้นเองก็นะ
พวกอะไรพวกนี้แค่นั้นเอง
ครับ
ร้านอาหารไม่ขาย
ร้านอาหารไม่มีข้าวไม่มีอะไรไม่มี
ก็ต้องเอาเลยเอาเป็นที่พักสักหน่อย
ครับ
เขาแข่งรถพระอินทร์ เขาจะมีเป็นรอยเฟียนอะไรรถพวกนู้นน่ะ ถ้า มาทำก็ไม่มันไม่ถนัดถนีถ้าหากว่าเรา ทำเป็นบันไดขึ้น
เป็นปูนเลยเหรอครับ
เป็นปูนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ทำไม่ต้องกว้างแล้วเนาะสัก
พอคนสองคนสวนกันได้นะฮะตรงนี้ เพราะว่าคนขึ้นไปมากๆก็จะอันตราย ครับ
ขึ้นไป แล้วก็ ถ้ามีโอกาสดีๆแล้วก็ มี อะไรกั้นให้หน่อย กันอันตราย แต่อย่างน้อยก็ คนก็อยากขึ้นไปชมกันพอสมควร
อ่า
นู่นน่ะรถรอยเกวียนรอยรถมัน
ครับ
มีสองอย่างเลย
ครับ
แล้วจะมองเปล่ามอง
ครับอันนี้ก็จะเห็นรอยเสือข้างล่างนะที่เห็นระฆังข้างล่างนะก็เห็นหินเก่าอยู่ตรงนี้ครับ
นี่รอยเสือ
รอยเสือนะปู่
รอยเสือครับเพื่อว่าจะได้ เป็นที่คนขึ้นมาจะได้เห็นวิวได้สวย แล้วพระเจ้าตากอาจจะต้องย้ายเข้ามาตรงข้างหลังนะฮะแล้วจะทำเป็นรูปหมวกครับท่านพ่อ ทำเป็นรูปหมวกเพื่อจะได้อันนี้ตามตรงนี้นะครับท่านพ่อตอนนี้เราอยู่ที่อาคารนี้นะครับอันนี้เป็นแบบตัวเก่า บริเวณนี้นะครับที่จะเป็นชายแนวทั้งหมดจะไปชนหินก้อนนี้ก้อนนู้นนะครับ
ที่นู่น
ครับหินก้อนแล้วถ้าพระเจ้าตากจะย้ายมาในนี้ก็จะทำเป็นหมวก จะดูดีกว่าครับ ทีนี้เพียงแต่ตอนนี้ท่านพ่อตัดสินใจว่าจะเอาตรงไหนแค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูอีก 2-3 แห่งฮะท่านพ่อ
จากตรงนี้ก่อนนี่เราเปิดหน้ากากก่อนนะจากนี้ก่อน
เปิดหน้าบ้านก่อนเนาะ
หน้าบ้าน
เอาหน้าบ้านก่อน
ไม่เป็นไรงั้น
เอาตรงบ้านเอาตรงนี้ก่อนเอา
ครับ
ทีนี้ถ้าตรงนี้ทำนะท่านพ่ออันนี้ผมปรึกษาต่อเนื่องเลยฮะก็คือว่าตอนนี้เรามีบันไดขึ้นทางนี้ทางเดียวนะที่ท่านพ่อขึ้นมาเนี่ยทีนี้บันไดที่ว่าเนี่ยนี่เป็นครัวขายนะครับท่านพ่อผมจะทำบันไดลงไปตรงนี้อีกชุดหนึ่งแล้วทำทางเดินอ้อมตรงนี้อีกชุดหนึ่งหมายถึงขึ้นได้3ทาง
ครับได้ครับ
ขึ้นได้3ทางฮะแล้วครัวขายเนี่ยก็คงจะต้องยุบเป็นครัวมาตรฐานไปเลยก็คือหมายถึงว่ามีได้ทุกอย่าง
มันมีอยู่ตรงนั้นอยู่
มีเป็นศูนย์อาหารเลยครับ
เป็นศูนย์อาหารไปเลยครับท่านพ่อ
เอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่น
ทุกอย่างไปอยู่ที่นั่นหมด ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ทุกอย่างเป็นศูนย์อาหารไปบริเวณนี้ก็จะเป็น
อ่า
ที่สักการะไปนะฮะส่วนบริเวณตรงนี้เราสามารถจัดเป็นที่ตั้งสำหรับขาย พวงมาลัย
พวงมาลัยขายดอกไม้ขายนะ
ดอกไม้
ครับ
ขายเครื่องไหว้นะท่านพ่อ
ขายเครื่องไหว้
จะสวยครับ
เวลาพักผ่อนแล้วดูวิวก็คลายเครียดครับคลายเครียดครับห้องกระจกครับ
จินตนาการจะได้เกิด
ห้องนี้เป็นห้องเก็บผ้าห่ม
เนี่ย
ใต้บันไดนี่เก็บได้หมดอันนี้เป็นห้องค่อนข้างใหญ่นะพ่อส่วนห้องนี้จะเป็นห้องไว้สำหรับ อะไรเครือข่ายโทรศัพท์อะฮะท่านพ่อพวก
โทรสาร
AIS อะไรนะฮะเพื่อว่าเวลาหน้างานเนี่ยคนจะได้สามารถสื่อสารได้สะดวกนะครับ ในห้องนี้จะเป็นห้องไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้า
โดยสาร
ครับ
มีคนเฝ้าอยู่
ไม่เขามีเจ้าหน้าที่
เขามีเจ้าหน้าที่ของเขาฮะท่านพ่อ
เขามีเจ้าหน้าที่เขาครับ
แล้วเจ้าหน้าที่
ครับก็ติดตั้ง
ติดตั้งเครื่องครับ
นี่ก็เรียกว่ามาปฏิบัติก็พอ
ครับ
ทีนี้ไม่ต้องไปนอนตากน้ำค้าง
ดักข้างๆครับ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปตากแดดเนี่ย
ครับ ล่างอุ่น
ไม่ใช่เขาเวลามาบรรยายเขาตากแดด
ครับแล้วก็มันจะมีจอโปรเจคเตอร์นะครับให้เห็นอยู่ทุกจุดเลยครับเขาไม่ต้องลุกไปไหนเลยครับ เวลานี้เราก็ใช้เครื่องจอโปรเจคเตอร์เวลาบวชครับ ดูห้องนอนหลวงปู่ก่อน สวยไหม
อันนี้ก็ไม่ได้ติดแอร์ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ มีกิ่งสำหรับให้ท่านพ่อกดเรียก
ตรงนี้ฮะติ่งอยู่ก็นอน
จริงนะ
กิ่งอยู่ข้างนอกกับข้างในในกรณีท่านพ่ออยู่ในห้องคนเดียวท่านพ่ออยากจะเรียกใครก็กดกิ่งก็จะเสียงดังไป
จริงในห้องด้วยห้องน้ำนะ ห้องน้ำสำคัญสุด
ห้องท่านพ่อจะอันนี้กำแพงนี่เป็นกำแพงเก็บเสียงทั้งหมดนะครับท่านพ่อจะเป็นกำแพงสองชั้น
นะ
ประตูก็จะเป็นสองชั้นในกรณีปิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเงียบทั้งหมดครับ
เราไปดูห้องรับรอง
มันสะดวกอ่ะ
แขกขั้นกราบหลวงปู่
คนแก่พระแก่ๆมาก็มานอนได้เลย นี่จะคุณมาเราให้พักที่นี่เลยให้
ครับผม
ครับ แล้วก็บริเวณที่ท่านพ่อบอกว่าจะให้แขกที่ไม่ใช่แบบต้องมาพักนะฮะบริเวณแถวนี้จะให้พัก
ขึ้น
ให้นั่งก่อน
ไปให้นั่งแล้วจัดเป็นโซฟานั่งครับ ไม่ดีนะ ความแข็งแรงไม่ดีฮะตัวนี้อาคารนี้นะฮะ
คือระวังฐานคอยดูฐานมันเถอะคือว่า ไอ้ฐานที่ข้างล่างมันคือว่าเสา
ตัวนี้ถ้าดูถึงความปลอดภัยในตัวนี้ปลอดภัยน้อยที่สุด
คือเสาข้างล่างก่อน เพื่อเราป้องกันเสาข้างล่างอย่าให้ดินมัน พังลงไปน้ำอย่าให้มันเจาะลงไปเท่านั้น
ตอนนี้เราบล็อกเรื่องน้ำไหลหมดแล้วมั้ง
บล็อกเรื่องน้ำตอนนี้เราบล็อกเรื่องน้ำหมดครับท่านพ่อไม่
ครับไม่ให้น้ำไหลลงไป
ให้ผ่านลงไปเลย
ฉันเป็นห่วงว่ามันกลัว ทุกปีนะกลัว พอเสามันเสาะ
ครับ
เราก็เคยถามพวกช่างอยู่เสมอว่า เสามันไอ้โคนมันอย่างเดียวนะที่โคน ฐานโคนล่าง
คราวนี้เราต้องเดี๋ยวพอนั่นปุ๊บเราจะต้องเช็คเรื่องน้ำไม่ให้น้ำไหลลงไปซึมแม้แต่หยดเราก็ไม่ให้ซึม
ไม่เป็นไรถ้าพูดว่าลมไม่แรงจริงๆไม่นั่นนะก็ ถ้าส่วนท่าน
ลมมาทั้งนี้ลมแรงทั้ง
แต่ส่วนมากลมมันมาจากโน่น
แดดไม่สอง แดดไม่โดน
ลมมาจากโน่น
ครับ
แต่ลมมาจากนี่แล้วมันก็หลังนี้อันตราย
ครับ
ถ้าลมมาจากโน่นไม่ค่อยแรง
ครับ
ถ้าลมมาจากโน่นตรงนี้ แรงมาก
ครับ
สวยมากลมมันจะมาจากโน่นทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ตั้งปีเลยตึมเจอเนี่ยเรา
ส่วนมากจะเป็นหมอกเนาะ
มา
หมอก อ่า
ก็เนี่ยก็แบบดูโคนเสามันท่านเอง
ครับ
พวกเรา ว่าวนวิญญาณสัตว์น้ำ
อ่า
เห็นไหม
ครับ
มอง ถ่ายออกไปจะเห็น มีตะปลาทั้งนั้นแล้วก็มีวนวิญญาณสัตว์น้ำมีตะปลา
อ๋อ เป็นคล้ายๆคลื่นน้ำใช่ไหมท่านพ่อ
อ่า
มีปลาทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
สวยมาก
อืม
แล้วตรงนี้จะมีภาพ พระพุทธเจ้า รับบาตร ก่อนจะมี ภาพพระพุทธเจ้าท่านรับบาตรท่านก้มรับบาตร จะเป็นภาพพระพุทธรูปก้มลงรับบาตรแล้วตอนนี้มันเปลี่ยน
ครับ
ไปทุกทีจะมีรูปเต่ารูปปลา เนี่ยเป็นวนอุทยานสัตว์น้ำตรงนั้นเลยแล้วขึ้น ดอกขึ้น
อืม
ไปบรรยายพวกญาติโยมฟังญาติโยมก็โอ้มันจริงทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นภาพขึ้นมาเองทั้งนั้น ภาพทุกอย่างเลย แม้กระทั่งตรงนี้ก็บรรยายเนี่ย
รอย
พวกไอ้ที่
พญามารใช่ไหม
พญามารเนี่ยตาแดง
ครับ <laughs>
แล้วก็ไอ้สมุนไพร
น้ำมันอยู่ ฮะ
หมุน
สมุนไพรชิดไปนู่นหน่อยครับไปตรงนู่นนะฮะถังน้ำดื่มผมจะย้ายไปอยู่ใต้นั่นครับ
ต้องย้ายนั่นออก
ครับย้ายถังน้ำดื่มออกครับแล้วก็ให้เขาชิดไปนู่นเลยฮะชิด ตรงที่ถังคนเลอวางนะครับ
แล้วพวก
วัตถุมงคลก็อยู่ทางด้านนี้ครับ
ต้องอยู่
เหมือนเดิมครับโบ
เหมือนเดิมแล้วอยู่ด้านเดิม
แล้วก็สังฆทานก็นู่นนะที่กั้นฝาเชื้อรามุมครับ
คือทำ ท่านอยู่ทางด้านนี้เคยไป2 ปี
คืบกว่าๆแล้วก็
เอาแล้วนะ
ครับ ก็ประมาณ
พระพุทธอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับบู
ตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้นะ
นี่พระประธานอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
พระธานอย่างนี้
นี่เดี๋ยวปั้น
มันเริ่มเอาไว้ได้กี่องค์แล้วล่ะ
นะฮะ คิดว่าจะเอา5 องค์ครับท่านพ่อ
5 องค์แล้วตอนแล้วพวก
3 องค์ครับท่านพ่อ
ไม่ใช่พวกที่
3 องค์
ทำไมเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้
ที่เขาเก็บไว้แล้วไว้ตรงไหนกัน
ตอนนี้เก็บอยู่ที่
ด้านล่างครับ
โรงพระข้างล่างครับท่านพ่อ
พวกเขามาแล้วไม่เห็นของเขาก็เลย
เดี๋ยวผมท่านพ่อต้องเอาขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ต้องหาวิธีว่าถ้าตรงไหนมันเขามาเขาอยากเห็นของเขาอ่ะ
ครับ
องค์ใหญ่ๆใช่ไหมครับท่านพ่อ
องค์ใหญ่ๆเขาสร้างไว้นะอยากเห็นเขา ไว้ตรงนั้นบ้าง
ไว้ตรงสังฆทานนี่ได้ครับ
เอาไว้ตรงสังฆทานบ้างครับหมอ
สังฆทานบ้าง จะดีจะดีจะดี
เจดีย์ตอนนี้อยู่ที่นู่นครับ อยู่ที่ลานบาทนะพ่ออยู่นะ
แล้วหลวงปู่จะเอาเจดีย์มาไว้นี่ด้วยไหม
เอาไว้ด้านนี้เจดีย์เพราะมันเป็นมีข้างใน
มีพระธาตุไหม
มีพระธาตุมีพระอบทอง
เอาเจดีย์มาไว้นี่นะ
มีอบทองคำ
พระอบทองคำครับ
โอ้พระคน พระอบทอง แล้วก็จะได้ไหว้เขาเอาแค่3-4 องค์ก็ได้จะมีเจดีย์มาไหว้อัน เจดีย์มาไหว้ ว่า เจดีย์เนี่ยเขา มาเห็นของเขามาเห็นของเขาก็
ครับ
เป็นของคนเก่าคนแก่หลายสมัย
ครับ
ฉันก่อน
อืม
ไม่เป็นไร
อันนู้นแล้วครับนู่นแล้วครับนู่นแล้วครับ
นี่ ดูเลย
ต้องเอาแม่ครัวมาด้วยเอ้ย